ก็มันเป็นความภูมิใจเนอะแล้วก็งงกับโควิดกันอยู่ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ได้กลับมารับอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นเกียรติเอ่อเป็นความภาคภูมิใจสำหรับนักแสดงแล้วก็มันทำให้เราหายเหนื่อยด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในฐานะคนทำงานนี่ถือว่าคุ้มค่ากับแรงเรื่องนี้ที่เราลงทุนไปไหมพี่ใหม่เพราะว่าเล่นสุดใส่สุดมาก
ใช่ค่ะตอนนี้ยังคิดในใจว่าตอนที่เสร็จใหม่ๆแบบโอ้โหคือย้อยเอาทุกอย่างในตัวในชีวิตเราไปหมดเลยแต่ว่ามันก็เป็นความภูมิใจเพราะว่ามันเป็นหนึ่งในบทที่ดีที่สุดในชีวิตด้วยเช่นกันนะคะเป็น top ไฟว์ในชีวิตของใหม่เลย top ทรี
เออ อืม อื
top ไฟว์นะคะแล้วก็ดีใจที่เอ่อประชาชนทุกคนให้การต้อนรับมันทำให้ละครเรื่องนี้สมบูรณ์แบบขึ้นมาได้คือถ้าใหม่ขาดคนดูต่อให้เราทำงานดีแค่ไหนใหม่ก็รู้สึกว่ามันก็มันมันก็เหมือนตบมือข้างเดียวแล้วก็ต้องขอบคุณพี่ยุ่นพี่ออฟพี่แดงทีม
ม อืม
ค่ะ
งานทั้งหมดว่าเอ่อได้ทำละครกงกรรมขึ้นมาไทยทีวีไทยทีวีสีช่องสามค่ะก็เลยทำให้เราได้เป็นหนึ่งในนักแสดงละครเรื่องนี้
อืม ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ละครเรื่องนี้คือเหมือนกับว่ารางวัลที่ได้ก็คือเป็นรางวัลที่สร้างสรรค์สังคมด้วยเป็นแรงบันดาล่ใจตรงนี้ยิ่งภาคภูมิใจขึ้นไปยังไงอีกบ้าง
ใช ใช่ค่ะเมื่อกี้ก็ตั้งใจที่จะคุยเรื่องนี้ว่ามันเหมือนเป็นละครไม่ใช่แบบมันเป็นละครน้ำดีอะค่ะแล้วก็เป็นละครที่สะท้อนถึงครอบครัวความรักความอิจฉามนุษย์น่ะมนุษย์ที่เป็นมนุษย์จริงๆคือมีรักโลภโกรธหลงและเหนือสิ่งอื่นใดมันมีกฎแห่งกรรม
อืม
ค่ะ
มันทำให้เราได้เอ่อเหมือนก็เรียกว่าละครน้ำดีมันก็ได้สะท้อนสู่สังคมแล้วก็ให้สังคมได้รับเรื่องราวดีๆด้วยที่แบบว่ามันเป็นกฎแห่งกรรมที่มนุษย์ไม่มีวันที่จะหนีหรือหลีกพ้นกับผลของการกระทำของตัวเอง
ค่ะ
ค่ะจำไม่ได้แล้วใช่ไหมคะว่าได้รับรางวัลกับบทบาทแม่ย้อยนี่เป็นกี่รางวัลแล้ว
<chuckles>
ก็น่าจะเกือบเจ็ดแปดเก้าสิบรางวัลหรือว่าเยอะมากค่ะเยอะมากครับ
เออ ตู้ที่บ้านยังไงคะพี่ใหม่ต้องเปิดตู้ใหม่หรือยังไงคะแม่
อ๋อกำลังหาเงินทำตู้อยู่ค่ะเพราะว่าโควิดมาตอนนี้ก็คืออยู่บ้าน <laughs> ก็ก็ตั้งเอาไว้ก็มีแบบว่า
อืม
เป็นมันเป็นคุณค่าทางใจนะคะแล้วก็ทำให้เรามีพลังใจในการจะทำงานดีๆต่อไปแล้วก็ไม่เอ่อแบบที่เหนื่อยมาทั้งหมดมันก็รู้สึก
อืม
ค่ะ
ว่าเออมันก็เป็นเกียรติประวัติของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
ค่ะ อืมพี่ใหม่แฟนๆละครจะได้เห็นพี่ใหม่กลับมาเล่นละครอีกเมื่อไหร่คะพี่
ก็น่าจะเร็วๆนี้ค่ะก็
อืม
มีแผนหรือยังคะนี่
อืม
ก็ดูบทกันอยู่ค่ะแล้วก็เอ่อหน้าทางจะเป็นไปได้เนี่ยก็เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะค่ะอืม
อืม แต่ก็ได้เห็นแน่ๆเนอะ
ได้เห็นแน่ๆค่ะเพราะปฏิเสธไปหลายเรื่องแล้วก็คือด้วยความที่เหนื่อยด้วยแล้วก็มันแบบใหม่มีเรื่องราวของคอนเสิร์ตของอาชีพหลักที่ใหม่ทำอยู่ตอนนี้คือนักร้องแ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ต่มามาเจอสถานการณ์โควิดแบบนี้ก็ทำให้เราแบบว่าดีใจที่ยังมีผู้จัดหลายๆท่านก็เล็งเห็นแล้วก็ให้เกียรติแล้วก็เห็นค่าอยากให้เราไปทำงานแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็การบ้านยากขึ้นนะพอเราเจอย้อยอย่างเงี้ยมันก็ต้องยอมรับว่าพอจะไปเล่นเนี่ยคือเราต้องเล่นได้ทุกๆบทอยู่แล้วล่ะใน
อืม อืม เออ
ค่ะ
การเป็นนักแสดงแต่ว่าใหม่ก็อยากจะค่อนข้างเอ่อกลั่นกรองอะไรที่มันออกมาแล้วแบบว่าเหมาะสมที่สุดแล้วก็ให้รู้สึกแฟนคลับหรือทุกคนก็ไม่เสียใจว่าเออแบบได้มาเล่นทั้งทีอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมโอเค
อืม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ